โอกาสเนี่ยมันมักจะพลาดอะนะ
เยอะเจ็บคอ
อืม
เดี๋ยวรอดูทีเดียวดีกว่า
ผมผมอยากจะถามว่าถ้าเกิดเสร็จงานนี้ กัปตันอยากจะฉลองอะไรวัวไหมล้มวัวไหม
ก็
วัวอยู่คอกผมเห็นสี่ห้าตัวอยู่
ก็น่าสนอยู่นะครับ
แล้วก็ไปปาดกินทีละกิโล
ใช่ ผมว่าน่าสนอยู่
นู่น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 
เอาปูนเค็มมาปูนเค็มปูนเค็ม
ซูมดูนะ
เราเราเราปาดกินได้ไหมพ่อปาดขามันก่อนวันนี้นะ
ซูมดู
สลัดขาไปข้างหนึ่งก่อน
ว่าจะแม่นนะพาล้มเราก็แห้งขามันหนัก
อืม
มันจะไปกินได้เพราะว่ามันก็น่าอร่อยดีเนาะเนื้อสดๆอ่ะ
น่าอร่อยได้ปาดปาดกินทีละกิโลเนาะ
ใช่ปาดกินประมาณวันละสองโลสามโล
สดสดๆไหม อ่า
หนูว่านะสงสัยจบคลิปนี้พ่อจูงวัวไปฝากตาเลี้ยง
ก็ปาดปาดทีละขาได้อยู่
อ่านกินทุกวันเนอะ
เอาไปเลี้ยงบ้านตาก่อนดีกว่าสักสองสามวันเผื่อเขากลับก็ไปเอามา
ใช่
อ๋อหนูรู้แล้วพี่ปอน
เอาปูนมาปูนปูนเค็มมา
ถ้า ไอพ่อจะระแวงเวลาเราเราไปตก
ไหนเกมให้ผมด้วย
ใช
ปลา
เอ่อ
มาหาแม่ตลอดว่าเขาปาดบัวเราหรือยัง
ไอ้ที่หายไปนานๆนี่ต้องพากันไปเฉือนมาแล้ว วันนั้นอะทุกคนไปนอนแล้ว พี่กำลังจะ
อืม
เอาออกมาอาบน้ำ
เล่าสู่กันฟังหน่อยสิ
อ่าเล่าเล่าเล่า
แบกผ้าขนหนูออกมานะเอ่อพ่อบอกแม่
อืม
เท่าเท่าๆลองไปเบิ่งงูดูแม่เขาปาดซีนงูเข้าไปแล้ว อืม
อืม
แปลว่า เออ
อืม
แม่แม่ลองไปดูวัวสิเขาเอาเนื้อวัวเฉือนไปทีละนิดทีละนิดหรือยังอะไรประมาณนั้นอืม
ว่าวันนั้นไปตกเบ็ดกันหรือเปล่า
อืม ก็คือกลัวมากเลย
ใช่
อืมพอเลยระแวง
อื ม วันนี้ล่าสุดบอกว่ากลัววัวเดินไปกินหญ้าเองไม่ได้
ดีใน station
ใช
อืม
่
เพราะว่าจริงๆ มันไม่เป็นไรหรอกถ้าเราปาดวันละนิดนะ
เนาะ
เหรอ
มันไม่
ตับก็ตับก็เอาหน่อยนึง
แต่ คอยคิดว่าพวกเจ้าไม่ปาดทีละนิดนะสิเผลอๆตัดไปที่ขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ไม่เอาตรงสะโพกขาน่ะนะ
ไม่จุมันต้องยิกตับด้วยเนี่ย
ตรงสะโพกน่ะ
ปาดแล้วก็
เรา
โอ้หายแล้วสงสัยจะ
เย็บไว้เนาะ
ใช่
ไปดึงวัวแล้วหนูหนูหนู
ลูกเคยเห็นด้วย
หายแล้ว
งานเห็นไหมโกโก้ไลท์
ลูกเคยก็เห็นด้วย
ลูกเคยเห็นด้วยอ่ะ
เห็นด้วยแล้วทีนี้
อืม
เย็นนี้เราไปปาดเอาโลนึงเนาะก้าวเนาะ
จุมันต้องยิกตับ อืม
นี่คือวางแผนชั่วร้ายในสี่ท่านทีม
ลูกเคยเห็น
YouTube สี่สหายวางแผนชั่วร้าย
อื ม
อ่านกินวัวพ่อ
พอ
อืม
ของน้องปอน
ถึงกับอยู่ไม่เป็นแล้ว
อืม
พอถึงกับ
ตอนเนี้ย
นะลูกเคยถึงขั้นเห็นด้วย
อืม
นะ ลูกเคยไม่ว่าอะไรผมว่าได้อยู่นะ
กระเบื้องกระเบื้องกระเบื้อง
แต่จริงๆมะพร้าวก็น่ากินนะ ผมดูแล้ว
เอาเลยมะพร้าวนะเอาเลย
ผมพูดเฉยๆเผื่อพูดเฉยๆไม่มีอะไร
เอ๊ะเผื่อมีคนขัดบะ
พี่นายลงไปพูดสิ ถ้าเอามะพร้าวพ่อยกให้หมดต้นเลยแลกกับวัวแกพูด
อืม
เผื่อมีคนขึ้นดิ
เออ
ผมพูดเฉยๆลอยๆ แต่ว่ามันมันดูสีสันมันน่ากิน แต่สระก็น่าสูบเนาะ
อืม
จริง
ใช่ผมว่าน่าลุ้นอยู่
มันงูเยอะนะ
เราไม่ต้องลงไปงมและเราสูบเอาเลย
อ่ะก็
มันจะได้จบๆไปซะ
มันจะแห้งไหมล่ะดูฝนจะมาอีกแล้วนี่
ล่าสุดตอนนี้งานก็เดินมาค่อนข้างเยอะนะ FC
ไม่เป็นไรพญานาคผมเห็นอยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้เราเลยเลยเสาหน้าบ้านออกมาแล้ว
อุ้ย
พญานาคใหญ่เลย
ซึ่งถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ
บ้านหนูก็มีใช่ไหม
ใช่
บ้านเราก็มีพญานาค
ประมาณ เฉพาะกระเบื้องเนาะน่าจะประมาณ 80
นะพญานาคใหญ่เลย
พญานาคดูดน้ำ
80 เปอร์เซ็นต์ได้
ใช่
พญานาคสองอันเลย
ซึ่งเวลายังยังไม่วางแผน
วางแล้ว
วางเลยเนี่ย
วางแล้วเหรอ
วางแล้วจะเอาทีละโลเลย
มันจะขัดกันเยอะนะ มันจะเอาหัวข้ออะไรดิ เออ โอเค คลิปนี้ก็หัวข้อนี้เลย FC ท่านสวัสดีครับ
ต้อง ผมโดนสกัดดาวรุ่ง เอ้านึกว่าน้องไอซ์ถ่ายน้องไอซ์อัพคลิป เอ้ยต่อคลิปเหรอ
ต่อคลิป
โอ้ที่ยกกล้องใส่พี่คือไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเมื่อกี้
คลิปคลิปเขาอะคุณภาพ
อืม
เปล่า
เย็นนี้ประชุมด่วนด้วย
อืม เรียกคลิปคุณภาพมาคุยสิ นั่งอยู่เนี่ยใช่เหมือนกันเราก็นั่งเหมือนกัน ใช่ไอ้กัปตันนี่ชอบทำเราก็เราสิ
คนเดียวไม่ได้ด้วยเนาะ
ใช่
มาสี่ก็ต้องบอกสี่
ทำคนเดียวไม่มีทางสำเร็จ
อืม
ใช่อะไรก็ตาม
บีมไปเอาแป้งมามาปัดท่าหน่อยนะยังไม่ได้ทาแป้งเลยวันนี้
แบกเสาไฟคนเดียวสำเร็จไหม
แป้งแป้งเผื่ออะไร แป้งทาแป้งฝุ่นเห็นไหม
คุณเนาะ
เอากัปตันเร็วๆ
ครับผม
งานเยอะนะอย่าพักบ่อย
ผมยังไม่ได้พักเลย
เออตั้งใจทำงาน
ไอ้ที่เหลือสาม
ยังไม่ได้พักเลย
พอมาต่อยถึงกับเกาหัว
ที่เหลือสามสี่วินี่ถ่ายนานแล้ว
อืมเอาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ